สวัสดีค่ะ เอฟซี มีดโต้ตาแว่น มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดโต้ปลายตัดค่ะ มีดโต้ปลายตัด ทำจากเหล็กแหนบ มาเบิ่งอันแรกกันค่ะ มีดโต้ปลายตัด ทำจากเหล็กแหนบ ด้ามบ้องนะคะ อันนี้ 3 คูณ 12 นิ้ว 3 คือความกว้างนี่ค่ะ ตัว 3 คือความกว้าง ความยาว 12 นิ้ว ราคา 500 บาท อันนี้ 500 บาทเด้อค่ะพี่น้องนี่ 500 บาทนี่ ลุยกับงานหนักได้เลยเด้อค่ะ ค่ะ เบิ่ง ให้น้องให้เบิ่ง นี่นะคะ ถูกทางแล้วเนาะ เฮ็ดจากเหล็กแหนบ รับประกันคุณภาพ ลุยได้เลยค่ะ ไม้ใหญ่ไม้น้อย ฟันได้ลุยได้ค่ะ อันนี้มาเบิ่งมีดโต้อันนี้ค่ะ มีดโต้อันนี้ก็มีดโต้ปลายตัดด้ามบ้อง 3 คูณ 10 นิ้ว ราคา 400 บาท อันนี้ 400 บาทเด้อค่ะ เล่มน้อยลงมา เล่มรองลงมาเลย 400 บาท 10 นิ้วค่ะ 3 คือความกว้าง 10 นิ้วคือความยาว ราคา 400 บาท 400 บาทเด้อค่ะ เล่มนี้พี่น้อง นี่ เหมาะมากๆ กับอันผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเลยค่ะนี่ บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมด บ่ล้ามือ พอดีพอดีนี่ค่ะ ใส่งานหนักงานเบาได้คือกันค่ะ ลุยงานใหญ่งานน้อยได้คือกันหมดเลยค่ะนี่พี่น้อง รับประกันคุณภาพ รับประกันคุณภาพให้เด้อ ยายนงเฮ็ดจากเหล็กแหนบทุกอันเลยค่ะ นอกจากว่าจะสั่งว่า เอาเหล็กนั่นเหล็กนี่ ยายนงถึงเอาให้ค่ะ เพิ่นว่าตีอันนี้ให้แน่ ยายนงส่วนมากจะใส่เหล็กแหนบเด้อค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเห็นแล้ว พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดโต้ไว้ใส่ โทรมาหายายนงได้ที่ 093 496 3852 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไอดีไลน์เด้อค่ะ สามารถทักทายกับยายนงทางไอดีไลน์ก็ได้ อยากได้แบบนี้ อยากได้แบบใดส่งรูปมาให้ยายนงเบิ่ง ยายนงตีตามสั่งนะคะ ขอให้บอกมาจังสันจังสี่ ยายนงตีให้ได้หมดค่ะ พี่น้อง เห็นก็อยากได้โทรตามเบอร์ที่ยายนงค์บอกนี่ค่ะ มื้อนี้ยายนงค์ก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ